ความจน
แก้ง่าย
แต่
ขอเวลาหน่อย
ขอเวลาหน่อย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
นโยบายแก้จนของรัฐบาลส่งผ่านกระทรวงมหาดไทย มาสู่ผู้ราชการจังหวัด ทุกจังหวัดและทุกอำเภอทั่วประเทศไทย โดยจะใช้จังหวัดนครสวรรค์เป็นต้นแบบเป็นแม่แบบของการแก้ไข ปัญหา ให้บรรเทาเบาบางหรือว่าลุล่วงไป 30 กันยายนนี้นะครับจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วก็เป็นการโชคดีของนครสวรรค์ที่เราได้มี สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้จังหวัดนี้และจะทำให้กับ ไพศาลี ของเรานะครับ ก็ โชคดี วันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับท่านมองว่าตรงนี้ คือรัฐวางเป้าไว้แล้วเราอยู่พื้นที่ เราจะทำได้มากน้อย แค่ไหนสมเจตนารมณ์ที่รัฐตั้งไว้ไหมครับ
ครับผมตั้งใจนะท่านผู้ว่าเนี่ยท่านผู้ว่ารวมพวกเรานะข้าราชการทุกคนแล้วก็รวมถึงภาคเอกชนที่เห็นไหมอยู่ด้านหลังผมมีคูโบต้าอยู่ด้วยแล้วก็มีภาคเอกชนอยู่หลายหน่วยนะครับเรามาช่วยกันเราคิดว่าเราทำได้ครับแล้วเราจะทำได้ตามเป้าด้วยในปีนี้ ทั้ง5มิติเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกินความสามารถของการร่วมมือกันระหว่างทุกคนในนครสวรรค์ที่จะจัดการเรื่องปัญหาความยากจนครับ
ไพศาลี หนึ่งใน10 กว่าอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์นะครับชื่อเป็นสง่าราศีพื้นที่การเกษตร เรียกได้ว่าเกือบ 100% และไพศาลีจะยกเป็น ต้นแบบของจังหวัดนครสวรรค์ ต้องเรียนถามท่านนายอำเภอว่า ความจน ในทุกมิติ ตั้งแต่เรื่องของสุขภาพร่างกายรายได้การทำมาหากิน ต่างๆเนี่ย ท่านนายอำเภอคิดว่า เรา มั่นใจกับสิ่งนี้นะที่จะทำ
ค่ะไพศาลีนะคะเรามั่นใจเพราะเรามีทีมงานที่เข้มแข็งเรามีทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เราพร้อมที่จะดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับประชาชนในพื้นที่เราให้กินดีอยู่ดีแล้วก็พ้นขีดความยากจนไปด้วยกันนะคะอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่อาศัยใช่ไหมฮะ
ค่ะครบทั้ง 5มิติค่ะที่เราจะลงดูนะคะ
แล้วก็ 5 มิติ มีอะไรบ้างครับท่านฮะ
มีเรื่องที่อยู่อาศัย สุขภาพ รายได้ การศึกษาและการบริการภาครัฐค่ะ เราจะพ้นผ่านจุดวิกฤตนี้ไปเราจะไปจุดนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เมื่อกี้ท่าน อดีตอธิบดีกรมการข้าว ท่านบอกว่า สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย เป็นผู้วางแผนในการพัฒนาชาติ วันนี้ นะฮะตัวท่านได้ลงมาสัมผัสลงมาดู แล้วมองว่า แก้เรื่องความจนของคนใน5มิติเนี่ย มันยากมากน้อยแค่ไหนครับ
คือการดูที่5มิตินะครับจะถามว่ายากน้อยแค่ไหนคำตอบคือ ยากแต่ไม่ได้ยากมากนะครับเพราะอย่างที่ท่านนายอำเภอพูดถือว่าท่านรองผู้ว่าพูดเนี่ยถ้าเราร่วมมือกันเนี่ยมันไปได้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญวันนี้คือถ้าเผื่อภาคีการพัฒนาทั้งหลายแหล่เนี่ยได้เห็นเป้าหมายร่วมกันได้มีการพุ่งเป้าไปสู่กลุ่มที่มีความต้องการทั้ง5มิตินะครับไม่ว่าจะเป็นมิติไหนก็ตามแล้วนำเอาเมนูแก้จนเนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้ถูกต้องให้ถูกกับภูมิสังคมเนี่ยทำได้ครับผมครับมีทางออกแน่นอนครับเห็นแสงสว่างที่ปลายถ้ำแน่นอนครับ
แก้เรื่องความจนแก้ยากแต่
แก้ได้
แก้ได้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งครอบครัวซึ่งวันนี้ทั้งสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ท่านนายอำเภอท่านรองผู้ว่าและอีกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งภาคเอกชนนะ อันนี้คาบูโต้ อันนี้คาบูโต้
คูโบต้าคูโบต้า
<laughs> แล้วยังมีตาทิพย์ที่จะใช้เทคโนโลยีในการที่จะนะ
ครับบริษัท
อันนั้น
PA
บริษัท PA นะให้จะมาร่วมกับเรามองเห็นความเปลี่ยนแปลง ที่ยืนอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะฮะเรามาเยี่ยมเขาเขาไม่ใช่คนจน นะครับอย่าไปมองว่าเขาจนแต่เขาเป็นคนที่ต่อสู้และก็ดิ้นรน สู้กับชีวิต สามีของคุณมยุราเสวตศิลา บอกไว้ว่าประเทศไทยเราติด1 ใน 3ของโลก ในเรื่องของ ความเหลื่อมล้ำ อันนี้ไม่ได้จนนะท่าน มันเป็นแค่ความเหลื่อมล้ำ ของสังคมที่มันเป็นจริงแต่ว่าเขาก็สู้ เขาอาจจะสู้ได้ ไม่เท่าเราแต่เราต้องมาช่วยเขาเหมือนที่ท่านบอกว่า เราไม่ทิ้งเขาไว้ข้างหลัง เพราะนั้นหลังเขาไม่ค่อยดีท่านเลขามาท่านผู้ว่ามาท่านนายอำเภอมา เราจะผลักเขาให้เดินต่อไป เอาไป นี่ฮะต้องเดินให้ได้นะแล้วเราไปกันได้นะ
Wow.
ณวันนี้เมื่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนในสังคมมาอบอุ้มคุ้มครองเรามาดูแลเราเนี่ยรู้สึกไงท่านครับ
ตื่นเต้นมากเลยดีใจด้วยครับ
จะเห็นว่าพี่เขาเนี่ยฮะ มีลูกกี่คนฮะ
5 คนค่ะ
เหรอไม่คิดจะทำหมันบ้าง
<laughs>
นะ
ก็อยากทำ
แล้วเลี้ยงไหวเหรอ
เลี้ยงไหวอยู่ค่ะ
เหรอ นู่นน่ะคนในเมืองโอ้โหไม่มีลูกหรือโอ้โหอยากมีไม่มีทำไมเรามีเยอะ
พ่อเขาขยันทำ พ่อเขาขยันทำ
อันนี้บอกตรง <laughs> บอกชื่อที่คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องซีค่ะ
แล้วก็คนนู้น
ชื่ออะไรครับ
บีครับ
คนนี้แหละครับ
วัดครับ
คนนี้แหละคะ
ชื่อครับ
ชื่อเค้ก
<laughs> นะครับนี่หนึ่งในบ้านที่เรามาเยี่ยมเขาแต่ว่ายังมีอีกหลายบ้านนะครับที่เราไม่ได้เข้าไปหาเขาแต่ว่า ภาครัฐมองเห็นนะครับส่วนราชการทุกส่วนมองเห็นแล้วก็อยากจะอบอุ้มคุ้มครอง ครับวันนี้ก็เราได้ภาคเอกชนนะครับอย่างคูโบต้า ก็มาร่วมลุกคลุกกับปัญหานี้ด้วยอ่ะเรามอง ตรงนี้ไงครับ
ครับมองเรื่องนี้ถ้าคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมว่าเรื่องพวกนี้ทุกคนต้องช่วยกันทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนภาครัฐหรือภาคเอกชนไม่มีใครเก่งนะครับแต่ว่าทุกคนร่วมมือแล้วจะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ครับ
เนี่ยนะครับการขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหา 5 มิติของการแก้ปัญหาความยากจนที่รัฐบาลส่งผ่านลงมาสู่พื้นที่สู่ผู้ว่าราชการจังหวัดสู่ในอำเภอและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทำได้ไหมครับ
ทำได้
ทำได้
แม่นบอ
แม่น
แม่น
<laughs> นะครับไอ้คำว่าแม่นเนี่ยแจ๋วเลยเพราะว่าเมื่อกี้นี้ท่านมีบริษัทดาวเทียมนะที่เขาใช้เทคโนโลยีแบบแม่นเหมือนจับวาง ดูความเปลี่ยนแปลงของพืชทุกวันได้นะครับนี่เราต้องใช้ตาแบบนั้นมาช่วยเรานะครับใช้เทคโนโลยีใช้ความร่วมมือ แม่นบอ
แม่น
แม่น
อดีตอธิบดีกรมการข้าวนะครับเป็นคนไพศาลี และท่านได้ทำและมันสำปะหลังของท่านสามารถ ยก ระดับรายได้ขึ้นมาได้ยกระดับผลผลิตให้มันสูงขึ้นได้ วันนี้ท่านทำให้เขาดูแล้วนะ เชื่อว่าพี่น้องเราจะทำได้ไหมครับ
ครับผมเชื่อว่า ด้วยศักยภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพพื้นที่ รวมทั้งศักยภาพของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดนครสวรรค์ ถ้ามีความตั้งใจจริงอย่างไรก็ทำได้ เพราะวันนี้ ภาคราชการ ตั้งแต่รัฐบาลนะครับกระทรวงมหาดไทยสภาพัฒน์ รวมทั้งจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเอาจริงเอาจังเรื่องนี้ก็จะแก้ไขปัญหาความยากจนโดยใช้ภาคการเกษตร เข้ามาเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผมเชื่อแน่ว่าทำได้ 100% ครับ
นอกจาก 3-4 ท่านที่ผมสัมภาษณ์ไปแล้วยังมีพัฒนาการจังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พัฒนาการจังหวัดมีทางสาธารณสุขจังหวัด เป็นตัวแทนใช่ไหมท่าน เป็นเจ้าที่สาธารณสุขอำเภอ สาธารณสุขนะครับยังมีส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งท่านย่ำเดินอยู่กับท้องถิ่นตลอดเวลาอยากจะช่วยแก้ปัญหาเนี่ยฮะท่านเนี่ยนะ ลงสมัครอยากจะช่วยประชาชนทางด้านการเมือง แต่ว่าแพ้เขา แต่ก็ยังมีความพยายามเนาะ เพราะใจรักชาวบ้าน นี่นะฮะท่านนี้ ตอนนั้นพมใช่ไหมพมหันหลังดูเสื้อหน่อยดิ ทุกภาคส่วน ไม่ได้ ทอดทิ้งใครบ้างหลังนะท่านในอำเภอนะ นครดีน้องพี่นครสวรรค์สี่แควเชิดชันบรรจบกันละเป็นปากน้ำโพ ลุ่มน้ำเจ้าพระยา สภาสาโลเมืองปากน้ำโพจึงเด่นโก้เกณฑ์ไทย อะตาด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 า ดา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  เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าเราเป็นจุดรวมของแม่น้ำเจ้าพระยา รัฐบาลจึงมอบให้นครสวรรค์เป็นจุด ต้นแบบของการแก้จนดีไหมครับ ดี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง